เราก็ไม่อยากให้มันช้าหรอกเราอยากให้มันเสร็จเร็วอยู่แล้วเพื่อที่จะได้โอนให้ลูกค้าได้เร็วขึ้นนะครับเพราะว่าการที่โครงการล่าช้าไปเท่าไหร่เนี่ยแน่นอนที่สุดความเสียหายเนี่ยไม่ได้เกิดกับลูกค้าฝ่ายเดียว โครงการก็เสียหายด้วยครับทีนี้เหตุผลของความล่าช้าเนี่ยเราเรียนตรงเลยว่ามันไม่ใช่สิ่งที่เราเคยคาดคิดมาก่อนคาดเดามาก่อนครับว่าหนึ่งก็คืออย่างที่คุณต่ายพูดถึงว่าประเด็นแรกคือเรื่องของผู้รับเหมานะครับเราเลือกบริษัท PE ผู้รับเหมานะครับก็ทำงานด้วยกันด้วยดีมาตลอดงานทุกอย่างก็เดินด้วยดีมาตลอดจนกระทั่งอยู่มาวันหนึ่งนะครับ <coughs> เขาก็ เปลี่ยนผู้บริหารเปลี่ยนกรรมการใหม่แล้วก็บอกว่าเขาไม่ทำแล้วเขาก็ทิ้งงาน นะครับ ช่วงเขาทิ้งงานเนี่ยเราก็ต้องเสียเวลาประมาณ 2-3 เดือนเพื่อที่จะกว่าจะเคลียร์เรื่องทางกฎหมายเราจะเข้าเอาคนทีมใหม่เข้ามาทำได้เอาผู้รับเหมารายใหม่เข้ามาทำงานต่อได้เนี่ยเราก็เสียเวลาไป 2-3 เดือนแล้วเพราะนั้นเนี่ยตรงนั้นเนี่ยเราก็พยายามที่จะ catch up พยายามที่จะเร่งจากสิ่งที่เราเสียเวลาไปเพื่อทำให้โครงการเนี่ยเสร็จตามกำหนดนะครับซึ่งตอนนั้นเราก็คาดหวังว่าหลังจากที่เราทำแผนเร่งรัดอะไรต่างๆเนี่ยโครงการน่าจะเสร็จตามกำหนดภายในเดือนธันวาคมตามที่เรา commit กับลูกค้าไว้หรือเปล่านะครับนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับแต่หลังจากที่เราได้ผู้รับเหมารายใหม่เข้ามาทำงานด้วยกันก็ตอนแรกก็ทำงานด้วยกัน smooth ดีนะครับจนกระทั่งประมาณสักเดือนสิงหา ถ้าจำไม่ผิดประมาณเดือนสิงหาเกิดอุบัติเหตุนะครับคือทางผู้รับเหมาเนี่ยเกิดประมาทเลินเล่อทำของเนี่ยตกไปในบ้านข้างเคียงบ้านข้างๆเราเนี่ยที่อยู่เป็นเพื่อนบ้านเราเนี่ยครับทำของตกไปก็เลยทำให้เกิดเป็น issue เป็นประเด็นกันขึ้นมานะครับก็บ้านข้างเคียงก็ไปร้องเรียนกับเขตนะครับเพื่อขอให้เราเนี่ย ระงับการก่อสร้างนะครับเราก็เลยโดนคำสั่งระงับการก่อสร้างไปประมาณ2 เดือน นะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยเราก็พยายามที่จะเร่งแก้ไขปัญหาทุกอย่างเพื่อที่ทำให้ทุกอย่างเนี่ยกลับเข้ามาตามปกตินะครับซึ่งหลังจากที่เราเคลียร์ปัญหาเนี่ยเราก็เกิดการล่าช้าเพิ่มขึ้นนะครับแต่สิ่งที่เราทำคือว่าเราพยายามเร่งรัดผู้รับเหมาเพื่อจะทำทุกอย่างให้เสร็จตามกำหนดครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยเราก็คาดหวังว่าทุกอย่างเนี่ยน่าจะได้ตามกำหนด เดิมแผนที่ผู้รับเหมาให้เราเนี่ยก็คือเดือนธันวาเนี่ยสามารถที่จะ ส่งมอบห้องแล้วก็ให้ลูกค้ามาดูห้องได้นะครับนั่นคือเหตุผลว่าทำไมเราถึงนัดลูกค้าที่ให้เริ่มเข้ามาดูห้องในเดือนธันวาเพราะนั่นคือแผนงานที่เราได้รับจากผู้รับเหมาในตอนต้นนะครับแต่หลังจากที่ทำกันเนี่ยทำงานพยายามเร่งรัดต่างๆนะครับก็เกิดประเด็นกับทางเขตนี่แหละครับว่าเราไม่สามารถที่จะเปิด ถ้าจำได้ตอนนั้นเราประมาณสักปลายพฤศจิกาที่เราเชิญ ลูกค้ามาทำ pre-approve กัน หลายท่านอาจจะได้มาใช่ไหมหลายท่านอาจจะได้มาเราเชิญลูกค้ามา pre-approve กันนะครับเพื่อจะตอนนั้นเนี่ยเราตั้งใจที่จะให้ลูกค้าเนี่ยขึ้นมาดูห้องของตัวเองนะครับแต่ปรากฏว่าหลังจากวัน pre-approve ก็เกิดเรื่องว่าข้างบ้านก็ร้องเรียน ทางเขตว่าเราเนี่ยเปิดใช้อาคารไม่ถูกต้อง นะครับเอาคนมาในบริเวณไซต์งานก่อสร้างโดยที่ ไม่ได้อาคารยังไม่ได้เปิดการเรียกเปิดใช้อาคารอย่างเป็นทางการ ในถ้าเขาเรียกอะไรใบอนุญาตอ.6 เปิดใช้อาคารอย่างเป็นทางการเราทำไม่ถูกต้องเราก็โดนสั่งห้ามเลยเพราะฉะนั้นตอนนั้นเราก็เลยไม่สามารถที่จะให้ลูกค้ามาดูห้องในเดือนธันวาได้จนกระทั่งเราสามารถที่จะเคลียร์กับทางเขตได้จบว่าตอนนี้ เราอยู่ในขั้นตอนยื่นขออนุญาตเปิดใช้อาคารแล้ว มีการ submit ขอไปเรียบร้อยหมดแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็บอกว่าเพราะฉะนั้นช่วงนี้เราอยากจะขออนุญาตเอา ลูกบ้านเนี่ยเข้ามาตรวจชมห้อง ก็เลยบอกว่าเรา submit ไปแล้ว แต่ว่าใบอนุญาตจริงมันยังไม่ออก ก็อยู่ใน process ที่กำลัง รอขั้นตอนอยู่นะเพราะฉะนั้นเนี่ยนั่นเลยทำให้เราเนี่ยล่าช้าในการที่จะนัดลูกค้ามาตรวจห้อง ก็เลยผิดคำนัดกับลูกค้าว่า เดิมจะนัดให้มาตรวจตั้งแต่เดือนธันวาใช่ไหมครับ มันก็เลยต้อง skip มาเป็นเดือนมกราณตอนนี้เนี่ยนะครับเรามีลูกค้าบางส่วนเนี่ยเริ่มทยอยเข้ามาตรวจรับห้องเราแล้ว นะครับ ทางทีมงานเจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยก็จะเริ่มทยอยนัดลูกค้าแต่ละรายเข้ามาตรวจห้องไล่ตรวจ แต่ก็ยอมรับว่าห้องทุกห้องเนี่ยมันไม่ได้เสร็จ100%ทุกห้อง แต่จะทยอยเข้ามาตรวจรับตรวจรับตรวจรับนะครับ ซึ่งเราก็คาดหวังว่าถ้าตามแผนทั้งหมดเนี่ยลูกค้าทุกคนเนี่ยน่าจะเข้ามาตรวจรับห้องได้ภายในเดือนมีนาทั้งหมด ครับสามารถเข้ามาตรวจรับห้องได้ทั้งหมด
มีนาก็ต้องเผื่อไว้บ้าง
มีนา
ประมาณเดือนมีนา
อาจจะต้องเผื่อมีนาเมษานะคุณรัฐเพราะว่ามันห้องมันเยอะจริงๆอ่ะ
ประมาณนั้นเรา คาดหวังเราคาดหวังไว้นะครับ ว่าจะนัดมาให้ครบ
แม้กระทั่งห้องข้างบนบนสูงสูง
ครับ เราคาดหวัง
ใช่นะ
มีนานี่ทั้งตึกเลย
แม้กระทั่งห้อง 30
คือจริงๆจริงๆตอนนี้ถามว่าเราเริ่มนัดบ้างแล้วหรือยังเราเริ่มนัดมาแล้วเพราะว่า
เรานัดเข้ามาแล้วครับเรามีทยอยนัดมาหมดแล้วครับนัดมาบ้างแล้ว
ใช่ใช่แต่ว่าเราต้องยอมรับว่าตอนนี้เข้ามาได้ช่วงนี้ก็ได้ไม่เยอะ
เริ่ม ก็ วันละ 2ห้อง 3ห้องอะไร
เราก็อยากจะนัดเข้ามาทีละเยอะๆอะไร
ตอนนี้หน้างานชั้น10ยังเปิดทุกห้องยังแก้อยู่เลยนะคะชั้นหน้างานนะคะชั้น10เปิดทุกห้องยังแก้ไขทุกห้องชั้น7เนี่ยปิดก็จริงปิดเหมือนพร้อมตรวจแต่ว่าต่ายไปตรวจก็ยังแก้อีกเยอะ แต่ชั้นข้างบนมันจะเสร็จมีนาเหรอคะ
ตอนนี้ชั้น7ชั้น7ถึง18เนี่ยนะครับชั้น7ถึง18เนี่ย มีการตรวจรับเบื้องต้นจาก ทาง KPN จากผู้รับเหมา แล้วก็มีการแก้ไข defect ซึ่งต่ายบอกถูกต้องนะครับมีการแก้ไข defect เล็กน้อยเพื่อก่อนที่ส่งมอบห้องลูกค้าเพราะว่าอย่างที่เรียนว่าเราจะส่งมอบห้องลูกค้าก็ต่อเมื่อทางทีม QA ของเราเนี่ยได้ตรวจห้องแล้วว่า
แป๊บนึงนะครับโทษนะครับโทษนะครับ ด้านนั้นถ้าเกิดไม่จำเป็นอยากให้ลดเสียงนิดนึงอะครับ เสียงมันก้องมากแล้วมันฟังไม่ถนัด
อ๋อโอเค
ขอบคุณครับ
ครับ โอเคครับขอบคุณครับก็เราก็
เจ๋งจริง
เสียงดังกว่าในหนังอีก
เจ๋งจริง
<laughs> เราก็มีการตรวจ QA ก่อนเบื้องต้นนะครับ ตอนนี้ชั้น7ถึง18เนี่ยนะครับก็มีการตรวจ QA จากของเราไปแล้วทั้งหมดแล้วก็มีการแก้ไข defect เก็บ defect เพื่อจะนัดลูกค้าเนี่ยเข้ามาตรวจรับเพราะอย่างที่เรียนอย่างที่ต่ายบอกว่าคือถ้าลูกค้าเราเห็นว่าห้องยังไม่ผ่าน QA เนี่ยเรายังไม่นัดลูกค้าเข้ามาเพราะเราไม่อยากให้ลูกค้ามาเห็นห้องสภาพที่
แต่ที่ต่ายมาเนี่ย
ไม่พร้อม
คือห้องมันมีการตรวจ QA
ครับ
แต่คนแก้ยังไม่มาแก้ แต่เขาก็นัดให้มาดูแล้ว มันก็เลยจะเห็นงานที่ยังไม่เรียบร้อยค่อนข้างเยอะอะไรอย่างเงี้ย
ผม ครับ ครับ ครับ
แ
ก็ดีครับเป็น feedback
ก็เป็น feedback ที่ดีครับ
ล้ วที่บอกว่ามีนาคือวันนี้ที่มาอยากได้คำตอบหรือว่าพี่ๆไปคิดก่อนก็ได้เอาคำตอบสุดท้าย
ครับ
คือเราไม่ prefer ที่จะเลื่อนบ่อยๆ
ครับ
เพราะว่ามันกระทบกับ
เข้าใจ
เข้าใจครับ
แผนชีวิตของหลายๆคนอย่างนี้เขาก็มีลูกเขาต้อง
เข้าใจ
ภาระอะไรเขามีเขาต้องวางแผนเขาต้องเอายังไงยังไง
เข้าใจครับเข้าใจครับ
เอาลูกมาเรียนต้องอะไรอย่างนี้
ค
ใช่ค่ะ
ด้วย
ือถ้าตอบเร็วแล้วทำไม่ตาม commit มันจะเสียอีกนะคะ
เข้าใจครับผมผมก็อีก
เข้าใจครับคืออย่างที่บอกฮะเราเนี่ยคาดหวังตั้งใจที่อยากให้เสร็จในเดือนมีนานะครับแต่ก็อาจจะเผื่อไว้นิดหน่อยบวกลบนิดหน่อย นะครับที่เราคาดหวังไว้
แต่ว่า ขอโทษจริงๆอะค่ะคือเนื่องจากพอดีซื้อชั้นสูงมากอะค่ะได้รับจดหมายซื้อชั้นสูงมากอะค่ะ
ครับ ครับอะไรนะฮะ ครับ
ซึ่งเชื่อว่าถ้า70ยังไม่เสร็จก็ไม่คิดว่า30จะเสร็จ
คืออย่างนี้ครับ
ทีนี้เดี๋ยวนะคะขอจบนิดนึงแต่ว่าได้รับจดหมายว่าห้องเสร็จแล้ว
ครับ ครับ
ซึ่ง มันเหมือนกับเป็นจดหมายที่ให้ความคาดหวังอะค่ะ
ครับ
แล้วถ้ายังไม่เสร็จแล้วส่งจดหมาย
อืม
expectation สำหรับลูกค้าคืออะไร
อืม
แล้วจะเข้ามาได้เร็วเมื่อไหร่ คือมีแผนที่ชัดเจนไหมคะ
อืมอืม
ครับ
ว่า
เข้าใจครับ
วันที่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ชั้นไหนจะเสร็จวันที่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ชั้นไหนจะเสร็จ
เข้าใจครับ
ไม่ใช่ว่าส่งจดหมายหวานทั้งหมดว่าฉันเสร็จแล้วแต่อาคารก็ยังไม่เสร็จ
อืม
เพราะว่าถ้าดูใน contract จริงๆเนี่ยจะโอนกรรมสิทธิ์ได้ก็ต่อเมื่ออาคารก็ต้องเรียบร้อย ไม่ใช่แค่ห้องตัวเองเรียบร้อย เพราะฉะนั้นคือมีอะไรที่ชัดเจนไหมคะ
ใช่
เพราะว่าไม่งั้นคือทุกคนก็จะ มันก็จะกลับมาอย่างนี้ค่ะ
คือ
แล้วก็ไม่จบ
อย่างข้อหนึ่งที่ทุกคนสงสัยมากคือจดหมายออกมาปลายเดือนธันวาลงวันที่24 มันจะล้อกับเรื่องสัญญาที่ลงวันที่31ธันวาว่าจะเสร็จสิ้นใช่ไหมคะ
ครับ
เขียนว่าเสร็จแล้วทุกคนก็ตกใจและดีใจด้วยนั่งเช็คกันว่าใครได้จดหมายหรือยัง
ครับ
เพราะว่าเอ้ยถ้าได้เหมือนกันแสดงว่าไม่พลาดแล้วทุกชั้นเหมือนกันหมดแล้วก็เช็คกันแล้วแต่ปรากฏว่าคือทุกคน expect ว่าเฮ้ยมันเสร็จเฮ้ยเสร็จจริงๆเหรอทั้งที่แบบ
ครับ ครับ
ดูไกลๆกันเหมือนยังไม่เสร็จ ทุกคนก็คาดหวังแล้วก็มีการทวงถามจากแบงก์อีกทางหนึ่ง
อืม
แบงก์ก็บอกว่าเซลล์โทรไปบอกว่าห้องของพวกพี่จะย้ายเข้าแล้วขอเอกสารการเงินคือเราเป็นลูกบ้านเราโดนทั้งสองเราได้จดหมายเป็นการ confirm เป็นทางการแล้วหนึ่งโดนแบงก์มาตามอีกหนึ่งแต่พวกเรายังไม่ได้เห็นห้อง
ครับ
คืออยากทราบเหตุผลว่าทำไมถึงส่งจดหมายมาทั้งที่มันยังไม่เสร็จเรียบร้อย
ครับ คือเรียนได้ตรงว่าจดหมายที่ส่งนะครับคืออย่างที่บอกว่าเราส่งจดหมายไปเพื่อที่ทยอยให้เจ้าของอาคารเนี่ยติดต่อขอนัดลูกค้าแต่ละรายเนี่ยเข้ามาดูห้องของตัวเองครับซึ่งในจดหมายเนี่ยเรายอมรับว่าเนื่องจากว่าจดหมายเราออกจากระบบคือระบบเนี่ยจะออกอัตโนมัติทั้งหมดว่าพอเราเสร็จปั๊บก็จะออกปื๊ดทั้งหมด500คนเลยนะครับ
ไม่แต่มันเขียนว่าเสร็จสิ้นเรียบแล้วคือ meaning มันคนละเรื่องกับที่หน้างานคือไม่เข้าใจ
ใช่ บอกว่าเสร็จ ใช่ครับ
ผมขออย่างนี้ครับ
ว่าทำไมถึงมันเป็นอย่างนั้น
มันออกด้วยระบบก็จริงอะว่าคนไม่ไปสั่งระบบมันไม่ทำครับ
อือฮึ
ถูกไหมฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นคนไปสั่งเนี่ย ก็คือต้องบอกว่ามันเสร็จที่สั่งส่งออกไปมันถึงทำ จดหมายมันออกเองไม่ได้ฮะต่อให้มีระบบ
เอาไปส่งไปรษณีย์เองด้วย
ถูกไหมครับ
ใช่ คือ
เพราะฉะนั้นเหตุผลตรงเนี้ยอย่าบอกว่าเป็นที่ระบบเลยครับมันไม่ถูกต้อง
ครับ อันนี้เรายอมรับความผิดพลาดที่เกิดขึ้นนะครับความผิดพลาดครับ
คือถ้าเขียน content ในจดหมายว่ามันใกล้แล้วใกล้จะแล้วเสร็จอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าจะเสร็จประมาณที่เท่าไหร่แต่มันไม่เขียนว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วคือทุกคนอ่านแล้วก็งงว่า
ครับ อืม
เสร็จเรียบร้อยแล้วอ้าวแบงก์ก็มาตามสงสัยเสร็จจริงๆทุกคนก็อยากดูห้อง
ครับ
ตอนนี้ต่ายก็เบรกทุกคนในกลุ่มว่าอย่าเพิ่งมาดูเลยถ้าดูตอนนี้ก็เห็นปัญหาเยอะแล้วจะกลุ้มใจเปล่าๆเพราะต่ายมาดูแล้วอ่ะชั้นต่ายคือชั้นที่ควรจะเสร็จ
อืม
เฟอร์นิเจอร์ของชั้นต่ายชั้น7เข้ามาตั้งแต่กลางปีที่แล้วมันจะใกล้ๆจะครบปีแล้วเฟอร์นิเจอร์ห้องต่ายขึ้นสนิมแล้วอ่ะฝาเดนขึ้นสนิมสายยางขึ้นสนิมคือมันเฟอร์นิเจอร์ต่ายหมดอายุแล้วถ้ามีประกัน1ปีเนี่ย หมดอายุใกล้หมดอายุแล้วต่ายเข้าย้ายเข้ามาอยู่ก็เฟอร์นิเจอร์หมดอายุทุกชิ้น หมดประกันทุกชิ้น คือหมดประกันไม่ใช่หมดอายุหมดประกันทุกชิ้นอย่างเงี้ย คือมันควรจะเสร็จเรียบร้อยที่สุด แต่มันก็ไม่ที่สุดไงแต่ก็พยายามเบรกทุกคนว่าอย่าเพิ่งมาเลยมาแล้วเดี๋ยวเห็นห้องรื้อเห็นห้องอะไรเงี้ยมันไม่สบายใจเปล่าๆอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
เพราะว่าเราชั้นเราเป็นชั้นที่วัดของคนอื่นได้เลยว่ามันพร้อมจริงไหม คือพวกเราก็ติดใจตรงจดหมายนี่มากๆเลยว่าถ้าไม่ส่งมามันก็ไม่มีใคร
ไม่มีใคร
คาดหวังมาก
ครับ
เพราะเราก็เข้าใจว่าการก่อสร้างที่นี่มีคนเสียชีวิตมีคนงานเสียชีวิตด้วยอะไรด้วย แต่เนื่องจากไอ้จดหมายนี่แหละมันทำทุกคนแบบอ้าวเดี๋ยวบอกว่าเสร็จ แล้วพอมาดูอ้าวไม่ใช่ แล้วข้างบนก็ยังไม่ไปถึงไหนอะไรอย่างเงี้ยคือพวกเราก็เลยอยากรู้ว่ามัน ทำไมมันถึงล่าช้าแล้วเมื่อไหร่มันจะเสร็จพร้อมเข้าอยู่โดยปลอดภัยอย่างที่พี่เขาบอกอะค่ะ
ครับ ครับ
จะเสร็จเฉพาะห้องตัวเองแล้วให้โอนให้เป็นหนี้แบงก์โดยที่เข้ามาอยู่ไม่ได้
คงไม่ได้ใช่ครับเข้าใจเพราะว่าเราจะให้ทุกคนเข้าอยู่ได้ก็ต่อเมื่อเราได้รับใบอนุญาตให้ใช้อาคาร
ไม่มีใครไม่ได้ ไม่มีใครอยากเซ็น
แล้วก็มีโฉนดเรียบร้อยซึ่งมันเป็น process ขั้นตอนที่ต้องทำตามขั้นตอนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นใบอนุญาตใช้อาคารเนี่ยจะไม่ออกถ้าหากว่าอาคาร ไม่เสร็จใบอนุญาตจะไม่ออก ครับ อันนั้นก็เป็นประเด็นที่เข้าใจได้
ถ้าอย่างนั้นอาจจะต้อง request ว่าให้ช่วยชี้แจงให้ชัดเจนนะคะแล้วก็ถ้าเกิดในแง่ของกรณีที่ delay
ครับ
เกิน December อะค่ะ
ครับ
ตามสัญญาเนี่ยทางนี้ก็ต้องมีการรับผิดชอบคือก็ระบุมาเลยว่าคุณจะรับผิดชอบยังไง
คือผมก็คิดว่าประเด็นเนี้ย
เพื่อให้ทางทุกคนเขาก็จะได้สบายใจว่าอ๋อจดหมายนี้ไม่ได้ออกมาเพื่อที่จะบอกว่า December 24ฉันเสร็จแล้วนะ
ครับ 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 ครับ
แล้วสุดท้ายคือทางนี้ไม่รับผิดชอบคือคิดว่าคือทำทุกอย่างให้เคลียร์ดีกว่าค่ะแล้วก็เพื่อให้ทุกคนรู้สึกคือเชื่อว่า
ครับ
KPN ก็คงต้องพยายามรักษาชื่อเสียง นะคะเพราะฉะนั้นคือก็อยากให้ช่วยนึกถึง
ครับ
consumer นิดนึงว่าเอ๊ะแล้วถ้าเรากังวลแบบนี้ทางนี้จะช่วยอะไรยังไงให้เรารู้สึกว่าเราไม่ต้องกังวลมากขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย
ได้ เป็นประเด็นที่ผมอยากจะพูดถึงต่ออยู่แล้วครับเพราะว่าผมว่า
ครับก็ขออนุญาตนิดหนึ่งครับว่า เมื่อกี้ก็นั่งคุยกับคุณต่ายเพราะจริงๆตัวเองเนี่ย KPN ได้มาทำแต่จริงๆผมทำงาน KPN มาสักพักหนึ่งแล้ว
ค่ะ
และด้วยความที่ตัวเองก็เป็นคนที่ซื้อคอนโดด้วยเหมือนกัน ผมก็เป็นคนที่ซื้อคอนโดหลายๆที่นะครับเพราะว่าผม โดยส่วนตัวแล้วชอบ ลงทุนซื้อให้คนเช่าด้วยอยู่ลูกอยู่เองด้วยอะไรด้วยเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นคนชอบอยู่แล้วนะครับแล้วก็เคย พอเรามาทำเนี่ยก็ คุยกับคุณต่ายก็คุยเหมือนกันนะครับว่าจริงๆเนี่ย ที่ตรงนี้หลายๆคนก็ทราบว่าเป็นที่ของตึกยามาฮ่าเดิม นะครับเป็นของ KPN แล้วเราเองคือตัว developer เองก็ตั้งใจว่าทำแล้วก็อย่างที่บอกว่าก็อยากจะ รักษาชื่อตัวเองนะครับเพราะเข้ามาแล้วเนี่ย ก็ ความตั้งใจเยอะนะครับแต่ว่าก็ยอมรับว่าประสบการณ์ถ้าเทียบกับ developer ใหญ่ๆหลายๆรายเนี่ยเราอาจจะน้อยกว่าชาวบ้านเขาเยอะอันนี้ผมว่าความจริงก็คือความจริง
ความจริง
นะอันนี้ความจริงก็คือความจริงนะครับคุณต่ายก็ยังพูดเลยบอกว่าเราน่าจะทำ โครงการหนึ่งให้เสร็จแล้วค่อยทำโครงการ2โครงการ3นะครับก็บอกว่าก็ คือ <laughs> ถ้าเป็นไปได้ก็อย่างนั้นเหมือนกันแต่ว่าด้วยความที่เราเองเข้ามาทางด้านนี้เราคิดว่าธุรกิจทางด้านนี้เราเองความตั้งใจอยากจะทำ1-2โครงการทุกปีอยู่แล้วแล้วก็ไม่ได้คิดว่าปัญหามันจะเจออะไรที่มันไม่คาดคิดอันนี้ต้องเรียนจริงว่า คือ อันดับแรกจริงๆก็ต้องขอขอบคุณนะครับว่าผมว่าหลายๆคนเนี่ยคืออยากอยู่จริงนะครับแล้วก็ที่ เครียดหรือว่าบ่นมาหรือว่า มาขอเจอเนี่ยผมว่าเป็นเรื่องปกติมากเป็นเรื่องปกติมากๆนะครับตัวผมเองผมก็เคยซื้อที่อื่นผมก็เวลาเราจะทำอะไรโดยเฉพาะอย่างยิ่งลูกเราจะอยู่เนี่ยนะครับแต่บังเอิญลูกไปอยู่ไอ้ตรงราชเทวีนะมันเสร็จตรงเวลาแต่ไอ้อันอื่นเนี่ยไม่ได้ บางอันเนี่ยไม่ได้เราก็เครียดไหมเราก็เครียดเราก็อยาก ถามอยากอะไรเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับ ขออนุญาตเรียนอย่างนี้ครับว่าตอนที่โครงการทำเนี่ยโครงการนี้ก็ใหญ่เหมือนกันนะครับ540ห้อง และเราเองก็ตั้งใจว่าตอนนั้นเนี่ยก็ดีเบตกันแหละนะครับว่าเราจะทำยังไงเราจะ ให้เฟอร์นิเจอร์ไม่ให้เฟอร์นิเจอร์จะอะไรทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยครับก็เอาเป็นว่าเราก็คำนวณสลตะแล้วล่ะว่าเราคิดว่าเราเป็น fully furnished ก็แล้วกันนะครับหรือให้แบบ ทุกชิ้นแบบเกือบจะทุกชิ้นไม่ทุกชิ้นก็เกือบทุกชิ้นจริงๆอะไรเงี้ยก็เราตัดสินใจว่าเป็นอย่างนั้นนะครับก็ทำห้องตัวอย่างก็ทุกคนคงเห็นนะครับว่าห้องตัวอย่างทำมาแล้วก็ happy นะครับว่าทำอย่างนั้นนะครับ แล้วก็มีคนก็เคยบอกเหมือนกันว่าเวลาทำตึกใหญ่ๆเนี่ยยิ่งใหญ่ ก็ต้องเผื่อเวลาไว้เยอะเราก็บอกเราก็เผื่อเยอะแล้วนะเราว่าตึกมันจะสร้างอะไรกันนานนักหนานะครับแล้วเราก็ไม่ใช่แบบสร้างแบบปีหนึ่ง10แท่ง20แท่งอะไรเงี้ย ปีหนึ่งก็แท่งหนึ่งอะไรเงี้ยนะครับเราก็คงแบบดูแลเต็มที่อยู่แล้ว นะครับเราก็กำหนดระยะเวลามาซึ่งเราคิดว่า safe แล้วล่ะพูดจริงๆพูดตามภาษาชาวบ้านก็คือคิดว่ากำหนดเวลาเนี่ย safe แล้วนะครับแล้วก็ถึงขนาด plan มาเวลา plan มาเราก็คิดว่า safe แล้วนะครับจนกระทั่งแบบตอนหลังมีปัญหาเราก็คิดว่าแก้ปัญหาเนี่ยบางอย่างเราต้องยอมรับนะครับว่าปัญหาไม่ใช่เป็นปัญหาที่เราเจอกันอยู่เป็น ประจำปัญหาบางอย่างนี่ก็แบบ ว่ะ มันก็เป็นอย่างนี้ได้เหมือนกันแล้วคนที่เราคิดว่าเราคุยกันง่ายเนี่ย15วัน20วัน30วันเนี่ยมันจะแก้ปัญหาได้แบบมันไม่เหมือนกับธุรกิจอื่นเลยให้ตายนะครับ มันไปเกี่ยวโยงกับ เขตไปเกี่ยวโยงกับอะไรเนี่ยเราไปบอกเขตบอกเราทำขนาดนี้แล้วเขตก็ไม่ได้จะมีใคร ร้องขอมาก็ต้อง ไปดูไปอะไรเงี้ยไม่งั้นเขาก็ผิดเหมือนกันเนี่ย อันนี้เล่าให้ฟังแต่ว่าไม่ได้พยายามจะแก้ตัวนะครับแต่ต้องยอมรับว่าเอาละประสบการณ์เราน้อยเราเจออย่างนี้เราต้องยอมรับว่าเราจะเอานี้มาแก้ตัวคงเป็นไปไม่ได้นะครับเราเคยบอกไปว่าถ้าเผื่อมาโอนผมจำได้ว่าเราบอกว่าถ้าเผื่อมาโอนภายในธันวา นะครับโอนเร็วเราจะมี โปรโมชั่นอะไรบางอย่างให้เพราะเราคิดว่าเราคือด้วยความที่เป็นทางธุรกิจนะครับก็คือการที่เราโอนเร็วแน่นอนว่า cost ของเราเราก็จะ control ได้ง่ายกว่าการที่เราโอนช้าเนี่ย cost ของเราก็ไม่รู้เท่าไหร่ก็
เข้าใจ
กินเราไปทุกวันทุกวันทุกวันแล้วก็อ่ะเราก็มีโปรโมชั่นออกมาเอาเข้าจริงๆเนี่ยไม่ใช่ลูกค้าผิดอันนี้เราเข้าใจนะครับไม่ใช่ว่าคนไม่อยากมาอยู่ใครๆก็อยากมาอยู่ เอาเข้าจริงๆเราเองนั่นแหละที่เราก็ยัง ให้ มอบให้ไม่ได้ใช่ไหมครับแล้วก็ของต่างๆเราก็บอกไปแล้วว่าเราจะให้อะไรบ้างอันนั้นคงเราจะไปบอกว่าโอ้ทำไม่ได้เราขอคืนแต่คงเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับอันนั้นก็คือเป็นสิ่งที่เราต้องยอมรับว่าเป็น cost ทางธุรกิจที่เรา ทำไม่ได้เราก็คงต้อง เรียนชี้แจงว่าเราทำไม่ได้ก็ของก็ที่ให้ไปก็คงจะเอากลับมาไม่ได้อยู่แล้วอะไรอย่างนี้นะ เราก็ มาดูว่า ถ้างั้นเนี่ยเราจะมาเร่งรัดอะไรได้บ้างที่เราจะทำให้ตึกนี้มันเร็วขึ้น จ้างคนมากขึ้นจ้างทีมมากขึ้นและสารพัดมากขึ้น มันก็ได้ถึงระดับหนึ่งเราต้องบอกว่าเราได้ถึงระดับหนึ่งเราก็ทำได้คิดว่า progress พอสมควรแต่ด้วยความที่คุณวัชรพลเล่าว่ามันมี factor ว่าไอ้นั่นโดนไป2 เดือนนี่โดนไป3 เดือนเนี่ยอันนี้เราไม่เคยไปชี้แจง ในเว็บหรือในไหนหรอกนะครับว่าจริงๆมันก็ จะบอกว่า มันก็เหมือนกับข้อแก้ตัวแหละนะครับก็เหมือนอย่างโครงการบางโครงการเนี่ยที่ผมซื้ออยู่ตอนนี้เขาบอกเขาเลื่อนจาก ปี58เนี่ย ไปมอบหมายปี5ไปมอบปี59เนี่ย เขาก็ไม่บอกมาหรอกครับว่าเป็นเพราะอะไรแต่เขาก็ให้คนโทรมาแจ้งว่าต้องขอโทษด้วยน้ำช้าไป เราก็บอกเราอยากรู้จริงๆแต่เขาก็ไม่กล้าลงเสียง เขาก็มาบอกว่าเป็นเพราะว่าตอนที่เขาตัด ขุดลงไปข้างล่างไปเจอฐานรากอะไรเป็นสมัยเก่าสมัยอะไรเงี้ย ก็คือมัน unexpected มันอะไรเงี้ยมีคนเคยบอกว่าเราจึงควรจะ ระยะเวลาไว้เยอะๆไกลๆนะครับแล้วก็เป็นประสบการณ์ของเรานะครับว่าต่อไปเราคงต้องคิดเรื่องนี้ให้มากขึ้นนะฮะ เรื่องเฟอร์นิเจอร์ก็เหมือนกันนะครับเราตั้งใจมากเราอยากจะให้ fully furnished จริงๆถ้าเคยเห็นเนี่ยเมื่อกี้คุยกับคุณต่ายบอกว่าเวลาเรา มาทำห้องตัวอย่างเนี่ย เราก็แบบจะให้ทำห้องตัวอย่างแล้วก็ ทำคืออย่างละห้องนะฮะ อย่างละห้องกับประเภทที่แบบมาทำทีแบบหลายๆห้องเนี่ยเราก็บอกเรามาตรฐานนี้ไม่ได้มาตรฐานนี้เราก็จะไม่รับไม่อะไรเงี้ยนะเราพูดได้พอเข้าเอาเข้าจริงๆเนี่ยเวลามาทำเนี่ยเราก็ต้องไปตรวจก่อน นะครับอย่างที่คุณต่ายบอกอย่างบางคนตรวจละเอียดอย่างคุณต่ายว่าเนี่ยไปเห็นเนี่ยของบางอย่างเนี่ยก็ คือตอนที่เราดูไม่ใช่อะมันเป็นอย่างนี้เราก็ไม่อยากได้อะไรเงี้ยก็เป็นไปได้อย่างนี้นะครับมันก็ทำให้เราก็ต้องระมัดระวังเรื่องนี้มากขึ้นนะครับเวลาก็ถามว่ากินมากขึ้นไหมผมก็ใช้เวลามากขึ้นคือบางอย่างก็น่าจะเสร็จไปแล้วก็ยังไม่เสร็จใช่ไหม fact ก็คือ fact นะคุณวัดผมว่าผมก็ไม่อยากจะปิดบังอะไรว่ามันก็ทำให้ช้าจริงๆนะครับ นี่คือเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นจริงๆแล้วผมก็คิดว่าเราก็ ก็ผมว่าเราก็ไม่ต้องแก้ตัวผมว่าเราก็มายอมรับว่าเราเองช้านะครับแล้วก็มาขอโทษแล้วก็พยายามที่บอกว่าอย่างหนึ่งคือวันนี้เนี่ยผมคุณรัฐบอกว่าถ้าไงอยากมาด้วยกันแล้วก็อยากมาฟังว่าที่นี่คิดยังไงนะครับมีอะไรจะบ่นจะว่าจะให้เราทำอะไรบ้างเนี่ยเราก็จะมารับฟังนะครับเราเองก็จะพยายามว่าอะไรคือก็อยากจะเรียนว่าอย่างเงี้ยไม่ทราบว่าจะดูดีหรือเปล่าคือก็อยากจะช่วยกันทั้งสองฝ่ายนะครับว่าทำไงให้เราสามารถที่จะโอนห้องให้ได้เร็วนะครับนี่คือเป็นจุดประสงค์อยู่แล้วเพราะอย่างที่เรียนทางนี้ก็อยากได้เร็วเราก็อยากเร็วครับคุณต่ายไม่มีใครอยากช้าเพราะเราเองโดนตอนนี้เราก็โดนทุกอย่างเข้ามาหมดถ้าไม่ใช่ที่ของเราเองเราก็ลำบากมากเหมือนกันนี่เป็นที่ของเราเองก็ว่าไปอีกอย่าง
สรุปแล้วพวกเราจะย้ายเข้ามาอยู่ได้อย่างปลอดภัยเดือนไหนคะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับยังไม่ได้คำตอบของคำถามเมื่อกี้
ก็ผมคิดว่าอย่างที่เรียนครับเรารับผิดชอบตรงนั้นอยู่แล้วในเรื่อง